ป๋าเสรีโดนแล้วธิชา ณ นครส่งหนังสือถึงประธานสภาขอให้ตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสกรณีแสดงความคิดเห็นอาฆาตมาตร้าย หยกเยาวชนนักกิจกรรมเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมธิชา ณ นครหรือป้ามนผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกโพสต์ผ่าน Facebook ธิชา ณ นครระบุว่าได้ส่งหนังสือถึงประธานสภาขอให้ตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกรณีแสดงความเห็นอาฆาตมาตร้ายหยกธนรบเยาวชนนักกิจกรรมก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้แสดงความเห็นถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังณพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาที่มีการเผาหุ่นและสาดสีว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและเมื่อประท้วงเสร็จก็สะบัดก้นผมเห็นแล้วมันทุเรศรวมทั้งมีการพูดเจาะจงไปถึงหยกธนรบเยาวชนนักกิจกรรมที่เดินทางไปพร้อมกับกลุ่มทะลุวังโดยเฉพาะพูดเลยเด็กหญิงหยกที่เรียกนะให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ปีนกำแพงไม่ใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนผมสงสารแม่เขาแม่เขาจะเข้าใจปัญหาแม่สอนก็ไม่เชื่อฟังแม่เลยทำตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้ถ้าเป็นลูกผมนี่ไม่ได้หรอกผมฆ่าทิ้งเลยจริงๆเด็กอย่างนี้ไว้ได้ที่ไหนถ้าเป็นลูกผมผมไม่เอาหรอก